เขียววิ่งแมววิ่งโดดข้ามเสาไป
ฝั่ง
โดดเข้าไปได้ป่ะน่ะ
โอเคครับโอเคครับตีแตกเลยตีแตกเลยตีแตกเลย โอเค บุกฟ้าเข้าฟ้าเข้าเลยรอหน้าฟ้า
อยู่เขียวอยู่เขียวอยู่เขียว
โอเคโอเค
เขียวโดนเสาโดนยึดนะมันมีคิวอะไรมาไม่รู้ไม่ใช่รู
ไม่ใช่รูไม่เป็นไรแตกไม่เป็นไรแตกไม่เป็นไรไม่ใช่รูแตกไม่เป็นไรอย่าเอาชื่อรูขึ้นบ้านอื่นนะแค่นั้นแหละ
เขียวโดนบ้านเขียวโดนคนอื่น
ไม่เป็นไรพี่มัน3 นาทีเรายัดไว้ได้อยู่
ไอ้บ้านม่วงอ่ะมึงมาตีให้ตายดิ บ้านม่วงมาตีบอลให้ตายดิขึ้นมาตีบอลให้ตายดิมันไปยึดฟ้าละ มันไปยึดฟ้า บ้านม่วงตีบอลให้ตายหน่อย
ปักเขียวไม่ไหวถอยไปกันเสาเลย
พี่ม่วงงูมาเจริงนะ
ตีไปตีไปตีไป
ม่วงเปีย
วิ่งเข้าหน้าบ้านนะบ้านเขียววิ่งเขียววิ่งวิ่งตรงกลาง
ม่วง12ม่วง12แต่ผมดูแป๊บนึงเราเลือก
คุณปอนลูซิเฟอร์มาม่วง ต้นมา
เยอะเหรอจาน
มาแล้วมาแล้วมันนำมาเลย
ไม่
ไม่มีตี้บีกับตี้ซีอยู่นี่มีตี้บีกับตี้ซีอยู่นี่
เอเข้าแล้วครับเอเข้าบ้านครับเข้าบ้านเลย
ปักไฟแล้วปักไฟปักไฟ
เอฟ้านะเอฟ้านะ นะครับใครบัฟเทียบนะครับมา
ม่วงยังไงม่วงไหวไหมไหวที่เรามี40
ไหวไหวไหว
มีแค่25 คน รีบนะครับ
โอเคต้นล้มต้นล้ม
ถ่ายคลิปด้วยอัดครับด้วย เอเข้าเสานะครับ25 คนเองตอนนี้มันครับถึง20 คนแล้วน่าจะไปออก
เห็นลงไหมเห็นลงไหมเห็นลงไหมแค่หน่อยแค่หน่อย
ครับเออ๋อนะ ฝากคนนึงไปหินด้วยใครไปได้คนนึงไปหินนะ
ตามผมข้างหลังเลยลงอีกหน่อยนึง
พี่ปอนผมหล่อไหมไม่ตอบเลย
ครับหลอกครับ
แบบดูที่ใครเตะเยอะสุดตอนนี้
ดีอยู่แล้วพอมีสกาเมมันเตะเกือบหล่นไหลหลอดแล้วอะเกือบไหลหลอดเลย
ดูไปเยอะจบแล้ว
ให้รีบเถอะพี่ มันตีได้ดูทุกวันเลย
นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอานะเดี๋ยวไปเอานะใจเย็นครับใจเย็นแต่ข้างมันครับไม่เป็นไรเลยหน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลยดันหน้าบ้านเลย เลยหน้าบ้านเลยไปถึงหน้าบ้านเลยเสาลูกอยู่ไม่เป็นไรโดดไป เกรู้ในกลุ่มเกรู้ในกลุ่ม
อีมาอีต่อ
ครับเลยไม่มีที่อะไรแล้วหนีไปเลย เดี๋ยวไปเพื่อนมา อยู่อะไรวะ เดี๋ยวนะซัดหมดแล้วนะ เตะไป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  ไปฟ้าไปฟ้าทุกคนทุกคนรวมฟ้าหมดทุกคนรวมฟ้าหมด
ไปครับไปครับเอซีเข้าหนวดนะเข้าหนวดนะเหยียบหนวดเลยเหยียบหนวดเลยไป เหยียบหนวดครับเหยียบหนวดครับเหยียบหนวดครับ
ทุกคนฟ้าหมดครับฟ้าหมดเลยฟ้าหมดเลย
มาเราเพื่อนก่อนนะเราเพื่อนก่อนนะ ครับไปเข้าหนวดครับเหยียบหนวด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 เลย เดี๋ยวไปเหยียบหนวดครับเข้ามาหน่อยเข้ามาช่วยเพื่อนนะครับช่วยเหยียบนะครับช่วยพาหลอดพามาก
ฟ้าหมดฟ้าหมดฟ้าหมดไปฟ้าหมดไปฟ้าหมด
เอาเลยครับโฟกัสเตะ
แรงให้ทั่ว แรงให้ทั่วเลยแรงให้ทั่วเลยแรงให้ทั่วได้เสาโดดมาหน้าบ้าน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 โดดมา หน้าบ้านโดดมาหน้าบ้านโดดมา หน้าบ้านโดดมาเกียร์ได้ต่อให้หมดเตะไปเตะไปสกาเมนเตะไปสกาเมนเตะไป สกาเมนเตะไป เตะให้หมดเตะให้หมดเอไปครับเอไปครับเอเข้าหินครับเอเข้าหินเดินก่อนครับเอเดินก่อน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  เอเข้าหินเลยปล่อยปล่อยปล่อยเสาเอปล่อยเสา ปล่อยเสาบีซีตามครับบีตามบีซีตามบีซีตามบีซีตามเดิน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 เสาได้แล้วเดินเดินเดินเลขเจ็ดไปเลขเจ็ดให้ไว เป็นหมูมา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 
เดี๋ยวไล่หินนะครับไล่หิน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 
ตีเลยตีเลยตีเลย
ได้แล้วครับ
สวย
ครับออกบ้าน
สวยสวย
ลิงกันตายออกบ้านลิงกันตาย
ดีกันตายดีกันตาย
ออกจากบ้านลิงกันตายครับออกจากบ้านลิงกันตาย ตีสี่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  มึงไปฟ้าเล็กดิไปฟ้าเล็กดิไปฟ้าเล็กตีฟ้าไปตีฟ้าเล็กเลยดิไม่งั้นวัดนะฟ้าเล็กไปฟ้าเล็กไปฟ้าเล็กตีไปฟ้าเล็กเร็วเร็วมุกมุกมุก เคลียร์ไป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  ดึงเพื่อนมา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 เคลียร์ไปเตะในกลุ่มนะเตะในกลุ่มนะ เสาไม่โหลดแต่เพิ่งโดดนะบ้านฟ้าเล่นหน้าบ้านไปเลยเล่นหน้าบ้านไปเลยเสา เล่นไปเลยหน้าบ้าน
ดูเสาอยู่ดูเสาอยู่
รีบเตะรีบ
ฟ้าเล็ก ฟ้าเล็กรูไม่มานะ
เสาเลยเข้าเสาเลยเดี๋ยวทุกเสาเอา
กี่นาทีกี่นาที
เสา
ฟ้าเล็ก11ฟ้าเล็ก11
ฟ้าเล็กไม่ต้องไปยึดเสาเขานะยึดเสา
คิวเด็ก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 
อย่ายึดเสา
รอ
เล่นนอกเสาเล่นนอกเสา
อันนี้เขาเล็กก็ได้
เคลียร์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  ไปหมูมาไปหมูมากดยาเต้นกดยาเต้นฮุกมาฮุกมาเคลียร์ไปเคลียร์ไปต้นไม้ลงตีนต้นไม้ลงตีนหน่อยเพื่อนล้มเพื่อนล้มต้นไม้ลงตีนหน่อยต้นไม้ลงตีนรถเพื่อนล้มเพื่อนล้มเคลียร์ไว้ค้ำไว้มาละค้ำไว้นะเตะไว้ค้ำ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  เตะ
รูฟ้าเล็ก รูฟ้าเล็กกำลังถึงเสา
แต่ได้หนึ่งสุดเยอะเยอะแต่ได้หนึ่งเยอะ เคลียร์ไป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 ไม่มีอะไรฮุกไม่มีอะไรฮุกไม่มีอะไรหนึ่งบนหนึ่งบนหนึ่งบนผมหนึ่งบนหน่อยหนึ่งบนหน่อยขอหนึ่งบนเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปไม่มี
รูมันจะเข้าเสารูอ่ะ
ได้เลย
รูฟ้าเล็กถึงเสาแล้ว รูฟ้าเล็กถึงเสาแล้ว
ฟ้าไหนฟ้าไหน
ฟ้าเล็กฟ้าเล็ก
เล็ก
ให้มันไปให้มันให้ก่อนให้เล่นให้มันเล่นก่อนให้มันเล่นให้มันยึดก่อนเดี๋ยวที่หลังได้ไม่เป็นไร เอาฟ้าอยากให้จบ เตะไปเตะรู้ไอ้เตะหู้ไปเตะหู้ไปมึงยุ่งอะไรกับกูเนี่ยไปรอหินถ้าเราโหลดอยู่ไปรอหินไปรอหินไปรอหิน
ครับ
เอาไปเฝ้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 าไปพี่เอไป
มาครับมา
ไอ้รูมาบ้านเลยนะรูมาบ้านหลักนะ
โดดเสามาโดดเสามาตอนนี้รวมอยู่ล่างเสา เตะมาเตะมา
หมด
ดึงดึงดึงขึ้นมาดันเลขหนึ่งเลขหนึ่งต่อเอหมดดึงดึงดันเลขหนึ่งต่อเลขหนึ่งต่อเดี๋ยวที่แต่ตามไป ดันหนึ่งต่อดันหนึ่งต่อ เดินทุกคนเดินเดินแล้วเดินเดิน เอาให้หมดเตะตามมา ไอ้หลุดไปหลังปล่อยแม่งมัน เคลียร์หมดเอาไว้หมด
หมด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 
เตะเตะเตะหมดแล้วเตะคนละคลิกขอคนละคลิกขอคนละคลิกเอาคะแนนเตะกันหน่อย เตะหมด
น้ำล้างตีนหน่อยน้ำล้างตีนหน่อย
ที่เดิมเลขหนึ่งเลขสองฮุกมาฮุกป่าวะน่ะไม่ใช่เนี่ยอีมาอีมาค้ำไปค้ำไปค้ำไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป ไม่มีอะไรเคลียร์ไปเคลียร์ไปไม่มีอะไรดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมา
หมดครับหมดครับ
โอเคครับ
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
เลยเตะเลยเตะเลย เตะเลยครับเตะเลยเตะเลย
อย่าลืมดูเสานะอย่าลืมดูเสานะ
อยู่ดูอยู่กูดูอยู่กูดูอยู่เล่นไปเล่นไปดูอยู่
หน้าบ้านไม่มีครับหน้าบ้านไม่มี รู้ไปหมดแล้วรู้ไปหมดแล้ว เหลือแต่ฮูกเหลือแต่ฮูก
เจนท็อปตัวเสาที่กูอะตัวเสานี่ใช้ไปก่อนครับทุกคน
มาฟ้าเลยครับฟ้าอยากดูคนเนี่ย
ย้ำนะย้ำนะโหมดก่อนโหมดย้ำไว้ก่อนเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์นะฟ้าเล็กอะ รวม buff ครับรวม buff ใจเย็นชิดขวา minimap ครับชิดขวา minimap ไวนะทุกคนไวนะนี่มันลาบเรานะทุกคนต้อง move ไวชิดขวาครับชิดขวา minimap minimap ทางขวาครับทางขวาตรงข้าม warp เห็นต้นไม้ไหมเห็นต้นไม้ขึ้นไหมต้นไม้ขึ้นไหม โอเค คู่มึงจะตีหลังกูปะเนี่ย อย่านะ โอเค3 2 1วิ่งไปเลข3ครับไปเลข3ครับไปเลข3ไปเลข3แดนส่งมาแดนส่งมาไม่ต้องกดเค้กไม่ต้องกดเค้กอย่ากดนะครับอย่ากดนะเลข3มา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  ลานคนดีครับขึ้นลานคนดีครับลานคนดีมาขึ้นลานคนดีมาหยุดหยุดครับหยุดคอขวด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  คอขวดนะ หยุดคอขวดนะ คอขวดนะเขาหยุดคอขวดหยุดคอขวดหยุดมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
หลังมาหลังมา หลังมาหลังมาหลังมา
ไม่เป็นไรจานไม่เป็นไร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 โอเคเอเตรียมตัวนะครับว่าเพิ่มการไฟกดมาทุกคนกดมาว่าเพิ่มการไฟกดมา รอบเดียวเอาแตกนะ3 2 1 A เข้าครับ A เข้ากด K เข้าไปเลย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  กด K เข้าไป BC ตามมาครับ BC ตามมาไวครับไวครับเดินไวทุกคนเดินไวทุกคนเดินไวพัดขึ้นมาเดินไว ลึกๆนะ A ไปลึกๆนะครับ A ไปลึกๆนะ A ไปลึกๆ A ไปลึกๆ A ไปลึกๆลึกๆเลย A ลึกๆเลย ไล่ลึกๆเลย โอเคดึงเพื่อนมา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 โอเคเตะในกลุ่มไปรีบเตะในกลุ่มไป ดึงเพื่อนมาดึงไวครับไวครับไวครับไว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 ฮุกมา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 ตีหลังกูบอกอย่าตีหลังกูนะ
เขาหนูทุกคนเขาหนูเลยเขาหนูเลยเหยียบหน่อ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 ย
หยุดได้ไหมหยุดได้ไหมหยุดได้ไหม ไล่ทั่วนะไล่ทั่วนะดึงเพื่อนมาเดี๋ยวดึงเพื่อนมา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 เตะก่อนต้องเตะต้องเตะต้องเปลี่ยนโหนดต้องเปลี่ยนโหนดต้องเปลี่ยนโหนดเปลี่ยนโหนดก่อนเปลี่ยนโหนดก่อนถึงแม้กับฮุกมาวะเนี่ย
เตะไว้เตะไว้
เคลียร์ไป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  ไปคำไว้คำไว้ ตีเอครับตีเอครับเตรียมตัวค้ำบันไดเตรียมตัวค้ำบันไดฮุกจะลงฮุกจะลงเตรียมตัวค้ำบันไดนะเอเตรียมตัวค้ำบันไดนะหน้าบ้านรอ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 เดี๋ยวโดดนะหน้าบ้านรอนะ หน้าบ้านรอหน้าบ้านรอหน้าบ้านรอดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาเพื่อนดึงเพื่อนมารอ หน้าบ้านโดดมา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  regroup regroup โดดมา regroup regroup Debuff เลย debuff เลย โดดมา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  เอาฮุกก่อนนะเดี๋ยวเอาฮุกให้จบก่อนนะ เอ๊ะทุกคนครับวิ่งเข้าวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเสากลับหน้าบ้านวิ่งขึ้นเสากลับหน้าบ้านเอาฮุกก่อนเอาฮุกก่อน3 2 1วิ่งขึ้นมาดึงมาค้ำไว้ค้ำไว้มันสเตย์เลยไว้พาราตรงบันไดอ่ะเออเอาให้หมดเอาให้หมดนะ เคลียร์ไปไปเคลียร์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 ไป
ดูถ่ายเข้าเสาครับดูถ่ายเข้าเสา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใจเย็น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 อ่ะทุกคนนะ3 2 1นะเดี๋ยวผมนับนะโดดเสากลับนะ3 2 1โดดเสากลับโดดเสากลับมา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 แล้วเคลียร์ไปโดดเสากลับมาไปเคลียร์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 ไปดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงเพื่อนมาโดดเสากลับมาดึงเพื่อนมาเคลียร์รูไปเตะเตะไอ้นี่เตะไว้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 โดดเสากลับมาเตะไป เตะเลยเตะเลยเตะเลยเตะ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 รู้ให้หมดเตะรู้ให้หมดเตะรู้ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเอวิ่งหินครับเอวิ่งไปหินครับไปหินเอไปหินเอ
มันมีแอบตามมึงนะ
เดินต่อครับเดินต่อครับเดินต่อไปเลข7เดินต่อไปเลข7เดินต่อเลข7เลข7เลขเดินต่อเดินต่อเลข7เลข7ครับเลข7ทุกคนเลข7ครับ ไปเลข7ไปเลข7แต่ตามทางด้วยแต่ตามทางด้วย เลข7หินได้ปะเอถึงยัง เอถึงยัง ไปต่อเลย
ไหลไหลยานหินครับไป
เอไหลยาวถึงหินเลยตีหินได้ตีเลยตีได้ตีเลยตีเลย
ขวาพี่ครับตีขวาเลย
ตีได้ตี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  เข้าหินมาเลี้ยวขวาเข้าหินมาไหลเข้าหินมาไหลเข้าหินมาไหลเข้าหินมา ไหลเข้าหินมาครับไหลเข้าหินมาไหลเข้าหินมาไหลเข้าหินมา ไหลเข้าหินมา ไหลเข้าหินมาไหลเข้าหินมาไหลเข้าหินมาตีหินไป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  ตีไปตีไปตีหินไป
น่าจะได้แล้วครับเสาไม่มี
ตีเอครับเตรียมตัวไปช่วยกันบ้านฟ้าเล็กนะ ถ้าบ้านฟ้าใหญ่ไม่มีอะไรเตรียมตัวไปกันบ้านฟ้าเล็กไปช่วยเขาบ้านฟ้าเล็กตีโฮกะตีโอมไปด้วยก็ได้นะให้โฮกะเขาไปช่วย damage อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรนะทุกคนออกหน้าบ้านดีกระตายครับโดดเสาโดดเสาล้มเสาล้มเสาล้มเสาฟ้าใหญ่ล้มเสาเอาจริงว่ะ
คุณโอมพิมพ์ไปดิพาเพื่อนมาเหรอ
ฝาใหญ่หมดเลยจานปีนเฮ้ยจานปีน
ก็ใช่หมดเลย
ซอรี่ซอรี่ฝาใหญ่หมดเลยจานโดดเสามาฝาใหญ่หมดเลยขอโทษครับ มันเอาจริง ครับ
รูหน้าวาร์ปแล้วผมสเกลหน้าวาร์ปอยู่กำลัง
รับไปดิ
ไม่ว่าง
โอเค
ออกแล้ว
ไม่ว่าง
โอเคโอเครอครับรอครับรอครับรอพระครับพระอยู่ข้างบนครับพาเยื้องบนหน่อยอยากสนุกว่ะ
ตายอยู่ตายอยู่
เฮ้ยมึงเอาฮูกมาช่วยก็ไม่ได้เป้ามึงเอาฮูกมาช่วย
ทุกคน มา ช่วยเหรอ
เปล่ามันไม่ได้ช่วยเราหรอก มันก็บอกว่าเอาฮูกมาช่วยมันก็อ้าง
มันเข้ามาตอนท้ายมาทุกคน
สามคิวรวมกันยังไม่เท่าเราเลย
มาออกมาลาคนดีมาทุกคนเล่นเล่นเลยเล่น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 5 นาทีเล่นเล่นสองหนึ่งออกมาคนดีมา ลาคนดีออกมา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 ให้หมดเคลียร์คู่ให้หมดเคลียร์คู่ให้หมดเฟนมูมาเฟนมูมาเฟนมูมาเฟนมูเข้ามาเข้ามาครับ
สวยอะไรอยู่
ไปเอเข้าไปลึกๆพาดึงขึ้นมาพาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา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 เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดบูขึ้นบูขึ้นเยอะบูขึ้นเยอะดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงเลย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 โอเคสวยดึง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 วัดเพื่อนลมเยอะวับแดงเดินต่อเดินต่อเดินตรงเดินตรงเดินตรงวับแดงวับแดงวับแดงโอเครู้ เคลียร์ไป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 เตะได้เตะเตะได้เตะ มาลงลาคนดีมาลงลาคนดีมาเตะตามมานะเตะตามมานะเตะตามมานะลงลาคนดีมาจะถึงเลขสามมานะจะถึงเลขสามมานะ ลงมาครับลงมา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 ทุกคนลงมา
ดูอยู่ข้างหลังแท้
ซ้ายซ้ายซ้ายรูซ้ายรูซ้ายรูล่างวับแดงเห็นป่ะลงมาคนดีมาทางซ้ายมึงย่ำดิมึงย่ำดิมึงย่ำให้หมดดิมึงย่ำให้หมดดิมึงย่ำทับมาเลยเดินทับมาเลยมึงเดินทับมาเลยล้มหมดแล้วมึงเดินทับมาย่ำให้หมด ย่ำให้หมด ย่ำให้หมดย่ำให้หมดมึงย่ำให้หมดย่ำให้หมดย่ำให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเออเอาให้หมด
หมดเลยจ้า
หมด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 
หมดแล้ว กาเหมือนเตะไปเออเตะไป เคลียร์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 แค่หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด มีต่อปะ
สามโล่งครับสามไม่มีแล้วสามไม่มีแล้ว
โอเคโอเคกินตรงนี้ให้หมดก่อนกินตรงนี้ให้หมดก่อนไอ้ต้นเตะดิเตะดิเนี่ยเตะดิเตะดิเออเตะดิเออ อ่ะลงมาเลขสาม
อาตมารักโยมต้นนะ
เตะลงมาเลขสาม
หมดแล้วเหลือเลขหนึ่ง
เตะลงมาเลขสามครับลงมาเลขสามลงมาเลขสาม
ลูกรัก ลูกรักหลวงพ่อนี่ว่าโยม
เล่นหน้าบ้านเลย
บ้านฟ้าเล็กเป็นไงบ้านฟ้าเล็กเป็นไงบ้านฟ้าเล็กเป็นไง
เลขหนึ่งเลขสองเลย อยู่ในกล่องเล่นเลย ฟ้าเลขคิวเด็ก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  เลขหนึ่งเลยครับมาเลขหนึ่งเลยครับมาเลขหนึ่งเลขหนึ่งเลยเลขหนึ่งเลยเลขหนึ่งเลย3 นาทีถ้ามันไม่ยืดเสาแต่แรกมันไม่ทันละจาน
ป่าบ้านเล็กมันก็ไม่เอาเสียหน้า
พุกมาครับพุกมา พุกมาครับ
เคลียร์ครับเคลียร์ครับไปกันเล่นไปเล่นไปไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มเล่นเลยครับ auto เล่นเลย เขาไม่มีอะไรเล่นเลยเล่นเลย แรงจะตกก็พอแรงจะตกก็พอครับแรงจะตกก็พอครับแค่นั้นเลย เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเล่นไป วอหน้าไป แรงเนาะ
ใช่ใช่เขาแล้วปล่อย
เขาได้พีเลย
ไปไต่ราวแล้วไอ้เหี้ยมันบอกให้เราไปไต่ราว
เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
เดี๋ยวบอกว่าขี้เกียจเตะหมาแล้ว
เคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลยพาดึงขึ้นมา rebuff เพื่อนด้วยนะ rebuff เพื่อนด้วยนะ ว่าเราคือกระรอกเหรออะไรก็คืออะไร
กูเตะไม่ทันใครเลยกูไม่กดเตะดีกว่าเสียเวลาว่ะ
เขาบอกเราน่ารัก เขาบอกเราน่ารัก
รีบเอาที่ไหนรีบมึงต้องดูไอ้รีบเตะเหี้ยจะไม่หลอกไม่มีหลอก
มูมามูมาเพื่อนมูมามูมา
เอาเคลียร์ไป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 มูมาเคลียร์ไป กระจายตัวกระจายตัวแล้วแล้วให้ทั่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 วกลับขับไปขับไปกดยาเต็มมาเราเพื่อการไปกดมาเราเพื่อการไปกดมาต้นไม้ลงตีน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 จะสู้มันสู้มันขับไปขับไปขับไปดึงเพื่อนมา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 ไอ้ทีเผือไอ้สัตว์ดึงมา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 ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ มาดึงมาต้นไม้ลงตีพาต้นไม้ลงตีสวิตช์กลับมาเลขสองสวิตช์กลับมาเลขสองใครที่รอดกลับมาเลขสองตั้ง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 เลขสองเอคำไว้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  เอคำไว้เอคำไว้ตั้ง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 ไว้ เหี้ยทีเผือไอ้สัตว์
เวน
มดเหี้ยมด
รวมสาวทันไหมรวมสาวทันไหมรวมสาวทันไหม
เริ่มสาวเริ่มสาวเดี๋ยวเดี๋ยว40 วิ40 วิกูอยากเล่นเลย เยอะจัง120ผมไม่ทันแล้วเราเข้ามาไม่ทัน
ครับครับครับ
แคปบ้านเลยเหรอฟาวแคปบ้านเลือกบ้านฟ้านะเลือกบ้านฟ้านะฟาวเลือกฟ้า
ฟ้าใหญ่นะไม่ใช่
อะไรไม่ได้ผมยึดแล้ว
20 วิครับ
บ้านใหญ่เป็นของ พบขบวนการคนโลกว่ะ
ไป
มันมาหมดแล้วเบบี้ก็มาเยี่ยมเยี่ยอะไรกันลาบเลย
จบแล้วครับ
เรื่องฟ้าใหญ่เรื่องฟ้าใหญ่
จะว้าหรอ
พี่ฟอง
จบแล้วพี่จบแล้ว
ไอ้บ้านน้อยหลังนี้
นาทีสุดท้ายถึงบ้านเล็ก